สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกับข่าวเที่ยงคืน ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับช่องตองพรพรหมครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจไทยคู่ฟ้าเพจของรัฐบาลจะจะแนบลิงก์ข่าวไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ สปสช.เผยรพ.เอกชนกว่าร้อยแห่งพร้อมดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กลุ่มสีเขียวเพิ่มความสะดวกและเข้าถึงบริการลดความแออัดในโรงพยาบาลรัฐ สำนักงานหลักประกัน สุขภาพแห่งชาติเผยว่าปัจจุบันมีโรงพยาบาลเอกชนนอกระบบบัตรทองกว่าร้อยแห่งเข้าร่วมดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กลุ่มสีเขียวโดยโรงพยาบาลเอกชนกลุ่มนี้จะให้บริการผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สีเขียวที่มีอาการดังต่อไปนี้ มีไข้อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสขึ้นไป จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่ได้รส เจ็บคอ ไอมีน้ำมูก มีผื่น ถ่ายเหลวตาแดงซึ่งผู้ป่วยจะได้รับการคัดกรองเพื่อแยกกลุ่มอาการก่อน หากเข้าเกณฑ์โควิด สิบเก้า กลุ่มสีเขียวจะเข้าสู่ระบบการรักษาและดูแล ทั้งนี้โรงพยาบาลเอกชนจะให้การรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กลุ่มสีเขียวมีผลย้อนหลังตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคม หกห้า ที่ผ่านมา นอกจากผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กลุ่มสีเขียวสิทธิบัตรทอง สามสิบ บาท หรือสิทธิสปสช.สามารถไปใช้บริการได้แล้วนั้น ผู้ป่วยสิทธิข้าราชการที่เบิกจากกรมบัญชีกลางก็สามารถไปรักษาได้ที่โรงพยาบาลเอกชนกลุ่มนี้ได้ รวมทั้งผู้ป่วยสิทธิพนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำหรับรายชื่อโรงพยาบาลเอกชนที่แจ้งความประสงค์เข้าร่วมให้บริการโควิด สิบเก้า กลุ่มสีเขียว สามารถตรวจสอบรายชื่อได้ที่ลิงก์เว็บไซต์ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่แนบอยู่ใน ใน ในลิงก์นะครับ เราจะแนบลิงก์เพจไทยคู่ฟ้าไว้ที่ คำอธิบายใต้คลิป เมื่อท่านผู้ชมกดเข้าไปที่ลิงก์เพจไทยคู่ฟ้าแล้วก็จะมีข่าวให้อ่าน เสร็จแล้วก็จะมีลิงก์ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ กดเข้าไปดูรายชื่อโรงพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมโครงการนะครับ สำหรับท่านที่ อยากจะฟังข่าวจาก ช่องของเราเพียงเท่านี้ก็ไปกดอ่านดูเองนะครับ แต่ต่อไปนี้สำหรับใครที่อยากจะดูต่อก็ได้ เราจะกด เราจะกดเข้าไปดูให้ดูว่าโรงพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมโครงการมีอยู่ที่ไหนบ้าง โรง โรงพยาบาลชื่ออะไร ไปดูกันครับ อันนี้เราทำทางคอมพิวเตอร์เขาจะจอใหญ่หน่อยนะครับ ก็คือถ้าท่านผู้ชมไปกดลิงก์ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่เราจะวางลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรก ก็จะวางไว้ลิงก์ที่สองนะครับ ลิงก์แรกจะเป็นลิงก์เพจไทยคู่ฟ้า ลิงก์ที่สองจะเป็นลิงก์สำนักงานหลักประกันสุขภาพ แห่งชาติเพื่อกดดูโรงพยาบาลเอกชนนะครับ จะอยู่ ลิงก์สองลิงก์นี้จะจะอยู่สองที่ครับ คอมเมนต์แรกก็จะอยู่ แล้วก็คำอธิบายใต้คลิปก็จะอยู่ถนัดที่ไหนไปที่นั่น เมื่อกดเข้าไปลิงก์เว็บไซต์สปสชนี้แล้ว ก็จะมาดูข้อมูลว่า โรงพยาบาลเอกชนที่ทำข้อตกลงเข้าร่วมโครงการให้บริการผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สีเขียวกับสปสชนั้นมีอยู่ที่ไหนบ้าง ซึ่งท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นสิทธิข้าราชการสิทธิบัตรทอง นะครับสิทธิพนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถไปโรงพยาบาลเอกชนได้ถ้าท่านเป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เขาจะมีการประเมินคัดกรองท่าน เขาจะรักษาในผู้ป่วยสีเขียวนะครับสีเขียวคือมีไข้ สามสิบเจ็ดจุดห้า ตามที่บอกเมื่อกี้นะครับ จมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ได้รสก็ว่ากันไปตามอาการที่กล่าวมาเมื่อกี้มาดูครับภาคกลาง ภาคกลางเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่สิบเก้า โรงพยาบาลนะครับที่เข้าร่วมโครงการ รักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ภาคตะวันตกมีอยู่สามโรงพยาบาลภาคตะวันออกเจ็ดโรงพยาบาลภาคตะวันออกเฉียงเหนือสิบเอ็ดโรงพยาบาลภาคเหนือสิบแปดโรงพยาบาลภาคใต้สิบสองโรงพยาบาลนะครับโดยถ้าท่านผู้ชมกดเข้าไปก็จะเจอหน้าตาคล้ายๆนี้คือทำในโทรศัพท์ กับ ทำในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะต่างกัน ในคอมพิวเตอร์ที่ท่านชมอยู่ทาง จอในคลิป YouTube ที่ท่านชมอยู่ขณะนี้เราทำทางคอมพิวเตอร์เขาจะจอใหญ่แต่ถ้าท่านกดเองมันจะเล็กกว่านี้นะครับต้องเลื่อนหานะครับ เป็นอันว่าทราบแล้วนะครับภาคกลาง สี่สิบเก้า โรงพยาบาลทีนี้ถ้าอยากดูรายชื่อก็เอามือไปกดตรงที่คำว่าภาคกลาง ก็จะมีในภาคกลางนี่ก็จะมีในกรุงเทพนะครับโรงพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมโครงการนี่ ยี่สิบสาม โรงพยาบาลนครปฐมหนึ่งโรงพยาบาลนนทบุรีหนึ่งโรงพยาบาลปทุมธานีเจ็ด พระนครศรีอยุธยาสองสมุทรปราการหก สมุทรสาครสี่สระบุรีหนึ่ง สุพรรณบุรีหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะกดดูชื่อโรงพยาบาลเราก็เอามือกดเข้าไปอีกกรุงเทพยี่สิบสามโรงพยาบาล ก็จะมี มีทั้งชื่อโรงพยาบาลมีทั้งเบอร์โทรด้วยนะครับ มีทั้งอำเภอว่าเขาอยู่ไหนตำบลอะไรทำนองนี้นะครับ อ้าวที่กรุงเทพมหานครยี่สิบสามโรงพยาบาลก็จะอ่านเฉพาะชื่อให้ฟังครับส่วนเบอร์โทรท่านผู้ชมก็ ไปกดดูเองอีกครั้งก็จะอ่านให้ฟังสัก มีโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยนะครับโรงพยาบาลวิภาวดี เป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาดใหญ่ครับโรงพยาบาลขนาดเล็กบางขุนเทียน โรงพยาบาลบางปะกอกเก้าอินเตอร์เนชั่นแนล โรงพยาบาลขนาดใหญ่นะครับนี่ โรงพยาบาลทั่วไปขนาดใหญ่ธนบุรีนะครับโรงพยาบาลทั่วไปขนาดกลางโรงพยาบาลวิชัยเวชแยกไฟฉายนะครับ โรงพยาบาลทั่วไป ขนาดใหญ่โรงพยาบาล พี เอ็ม จี นะครับโรงพยาบาลทั่วไปขนาดใหญ่เกษมราษฎร์ประชาชื่น โรงพยาบาลบางโพโรงพยาบาลทั่วไปขนาดใหญ่โรงพยาบาลทั่วไปขนาดใหญ่ สิครินทร์นะครับ โรงพยาบาลบางประกอบแปดโรงพยาบาลทั่วไปขนาดใหญ่นะครับ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแคอันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลทั่วทั่วไปขนาดใหญ่ โรงพยาบาลทั่วไปขนาดใหญ่โรงพยาบาลนวเวชนะครับโรงพยาบาลทั่วไปขนาดใหญ่โรงพยาบาลศิลแพทย์สิรินขิริน สิรินนคิริน ศรีโรงพยาบาลศิลแพทย์ศรีนครินทร์ครับขออภัยครับอ่านผิด โรงพยาบาลทั่วไปขนาดใหญ่มิตรประชาโรงพยาบาลนวมินทร์เก้าโรงพยาบาลทั่วไปขนาดใหญ่โรงพยาบาลบางปะกอกโรงพยาบาลสุขสวัสดิ์โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รามคำแหง โรงพยาบาลบีแคร์เมดิคอลเซ็นเตอร์โรงพยาบาลทั่วไปขนาดใหญ่ โรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนล หนองแขม โรงพยาบาลปิยเวชโรงพยาบาลทั่วไปขนาดใหญ่โรงพยาบาลวิมุตติ โรงพยาบาลทั่วไปขนาดใหญ่นี่ครับ ก็ในกรุงเทพมหานคร ก็มี ยี่สิบสาม โรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชมก็ไปกดดูเองได้นะครับที่ลิงก์นะครับที่คอมเมนต์แรกและคำอธิบายใต้คลิป เรามาดูนครปฐมมีหนึ่งโรงพยาบาลนะครับ เป็นโรงพยาบาล เทพากรนะครับเป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาดใหญ่นะครับ โรงพยาบาลเอกชนนะครับ นนทบุรีสี่โรงพยาบาลครับประกอบไปด้วยโรงพยาบาล เกษมราษฎร์รัตนาธิเบศรนะครับ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล รัตนาธิเบศรโรงพยาบาลทั่วไปขนาดใหญ่ โรงพยาบาลกรุงไทย และโรงพยาบาล เวิลด์เมดิคอนนะครับ นนทบุรีเนี่ยมีสี่โรงพยาบาลนะครับ ปทุมธานีเจ็ดโรงพยาบาล ก็มีโรงพยาบาลกาญจนเวชปทุมธานีโรงพยาบาลภัทรธนบุรี โรงพยาบาลเฉพาะ ประเภทผู้ป่วยสูงอายุขนาดกลางโรงพยาบาล ธนบุรีบูรณานะครับ โรงพยาบาล ซีเมดลิฟวิ่งแคร์นะครับโรงพยาบาลบางประกอบรังสิตสอง โรงพยาบาลกรุงไทยปทุม โรงพยาบาลสยาม เซนต์คาร์ลอสนะครับก็มีทั้งหมดเจ็ดแห่งนะครับที่ปทุมธานี ในขณะที่พระนครศรีอยุธยามีสองโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลการ กาโรงพยาบาลการุณเวชนะครับอยุธยา โรงพยาบาลเอเชียอินเตอร์เนชั่นแนล อินเตอร์เนชั่นแนลนะฮะ สมุทรปราการมีทั้งหมดหกโรงพยาบาลนะครับที่เข้าร่วมโครงการ โรงพยาบาลบางนาห้า โรงพยาบาลปริ้นโรงพยาบาลปริ้นสุวรรณภูมิ โรงพยาบาลบางประกอบสาม โรงพยาบาลบางประกอบสมุทรปราการ โรงพยาบาล ศิลแพทย์เทพารักษ์ โรงพยาบาล สิ ครินทร์สมุทรปราการนะครับ สมุทรสาครมีสี่โรงพยาบาลมีโรงพยาบาล วิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลอ้อมน้อย โรงพยาบาลอินเตอร์เนชั่นแนลสมุทรสาคร โรงพยาบาลมหาชัยโรงพยาบาลเอกชัยนะครับสมุทรสาครนะครับสี่โรงพยาบาล โรงพยาบาลในจังหวัดสระบุรีมีหนึ่งแห่งโรงพยาบาลเกษมราษฎร์สระบุรีนะครับเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะครับ ที่เขาร่วมโครงการนะครับสุพรรณบุรีมีหนึ่งแห่งเป็นโรงพยาบาลชื่อว่าโรงพยาบาล ธนบุรีอู่ทองครับทั้งหมดก็ ภาคกลางรวมทั้งสิ้นก็มี โรงพยาบาล ในจังหวัดต่างๆนี่ ภาคกลางรวมทั้งสิ้นสี่สิบเก้าโรงพยาบาลนะครับ ต่อไปภาคตะวันออกมีสามโรงพยาบาล ก็ที่กาญจนบุรีหนึ่งโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลศิลแพทย์กาญจนบุรีนะครับ ราชบุรีมีหนึ่งโรงพยาบาลโรงพยาบาลกรุงเทพเมืองราชนะครับ เพชรบุรีมีโรงพยาบาลหนึ่งโรงพยาบาลก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพเพชรบุรีครับ เอาภาคตะวันตกนะครับเมื่อกี้นี่ ภาคตะวันตกมีโรงพยาบาลศิลแพทย์กาญจนบุรี ราชบุรีมีโรงพยาบาลกรุงเทพเมืองราชแล้วก็เพชรบุรีมีกรุงโรงพยาบาลกรุงเทพเพชรบุรี ตกลงอ่านเป็นอ่านถูกหรือเปล่าเนี่ยภาคตะวันตกนะครับต่อไปภาคตะวันออกเจ็ดโรงพยาบาล ภาคตะวันออกนะครับฉะเชิงเทรามีที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ฉะเชิงเทรานะครับ ชลบุรีมีที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์ ชลเวชนะครับ และก็มีโรงพยาบาลเอกชนสอง ที่ชลบุรีนะครับ ที่ปราจีนบุรี มีโรงพยาบาลจุฬารัตน์สามศูนย์สี่อินเตอร์นะครับและโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ปราจีนบุรี ปราจีนบุรีมี สองแห่งนะครับ ระยองหนึ่งแห่งครับ โรงพยาบาลมงกุฎระยองนะครับสระแก้ว มีโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลครับอรัญญประเทศนะครับ ก็สรุปภาค ตะวันออก มีเจ็ดโรงพยาบาลนะครับ ต่อไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับมีสิบเอ็ดโรงพยาบาล ก็มีโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ธนบุรีนะครับ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ จังหวัดขอนแก่น มีโรงพยาบาลโรงพยาบาลราชพฤกษ์ขอนแก่น จังหวัดบุรีรัมย์มีโรงพยาบาล บุรีรัมย์รามนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดมีมีโรงพยาบาลร้อยเอ็ดธนบุรี จังหวัดสกลนครมีโรงพยาบาลรักสกลนะครับ จังหวัดหนองคายมีโรงพยาบาลหนองคายวัฒนา จังหวัดอุดรมีโรงพยาบาลนอร์ท อีสเทิร์นวัฒนา จังหวัดอุบลราชธานีมีสามโรงพยาบาลนะครับ มีโรงพยาบาลเอกชนร่มเกล้ามีโรงพยาบาลพริ้นอุบลราชธานีมีโรงพยาบาลอนุรักษ์ธนบุรีนะครับสามโรงพยาบาลนะครับในจังหวัดอุบล แล้วก็จังหวัดเลยมีหนึ่งโรงพยาบาลมีโรงพยาบาลเมืองเลยรามนะครับ ก็สรุปภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีทั้งสิ้น สิบเอ็ด โรงพยาบาลนะครับ มาดูภาคเหนือครับมีสิบแปดโรงพยาบาลที่จังหวัดนครสวรรค์สามโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลพริ้นปากน้ำโพโรงพยาบาลศรีสวรรค์ โรงพยาบาลพริ้นปากน้ำโพสองนะครับ มีโรงพยาบาลพริ้นปากน้ำโพหนึ่งโรงพยาบาลพริ้นปากน้ำโพสองและโรงพยาบาล ศรีสวรรค์นะครับ พะเยามีโรงพยาบาลหนึ่งแห่งครับโรงพยาบาลพะเยาราม จังหวัดพิจิตรมีโรงพยาบาลชัยอรุณเวชการมีโรงพยาบาลพิษณุเวชพิจิตรนะครับ จังหวัดพิษณุโลกมีโรงพยาบาลพิษณุเวช จังหวัดลำพูนมีสามโรงพยาบาลครับมีโรงพยาบาล หริภุญชัย เมโมเรียน มีโรงพยาบาล ลำพูนใกล้หมอ มีโรงพยาบาลพินลำพูนนะครับพินลำพูนอุตรดิตถ์ครับมีหนึ่งโรงพยาบาลโรงพยาบาลพิษณุเวชอุตรดิตถ์นะครับ จังหวัดเชียงรายมีโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์นะครับ จังหวัดเชียงใหม่มีสี่โรงพยาบาลครับมีโรงพยาบาลเทพปัญญาสอง โรงพยาบาล เอ็ม ที อินเตอร์เมด แล้วก็โรงพยาบาลลานาโรงพยาบาล เทพปัญญานะครับมีสี่แห่งนะครับโรงพยาบาลเอกชนที่เขาร่วมโครงการจังหวัดเพชรบูรณ์มีโรงพยาบาลเพชรรัตน์นะครับ จังหวัดแพร่มีโรงพยาบาลแพร่ รามนะครับ โรงพยาบาลชื่อว่าโรงพยาบาลแพร่รามนะครับ ต่อไปครับเป็นภาคใต้ครับ ภาคใต้มีทั้งหมดสิบสองโรงพยาบาลนะครับมีที่จังหวัดชุมพร สองแห่งคือโรงพยาบาลวิรัตศิลป์ โรงพยาบาลธนบุรีชุมพรนะครับ จังหวัดตรังโรงพยาบาล โรงพยาบาล ที อาร์ พี เอส จังหวัดนครศรีธรรมราชมีสามแห่งครับ โรงพยาบาลธนบุรีทุ่งสงโรงพยาบาล นครคริสเตียนโรงพยาบาลนครพัฒน์ครับนครศรีธรรมราชสามแห่งนะครับปัตตานีครับโรงพยาบาล เล็กสิโรรสปัตตานีนะครับ จังหวัดภูเก็ตมีสองโรงพยาบาลครับ โรงพยาบาลกลางดีบุก แล้วก็โรงพยาบาลมิชชั่น ภูเก็ตนะครับ จังหวัดยะลา มีโรงพยาบาลกลางสิโรรสยะลานะครับ จังหวัดสงขลามีสองโรงพยาบาล มีโรงพยาบาลราชยินดีและโรงพยาบาลสิครินทร์หาดใหญ่ครับ ทั้งหมดก็คือโรงพยาบาลที่ มีในภาคใต้ที่เขาร่วมโครงการนะครับ สิบสอง โรงพยาบาล ก็ ท่านผู้ชมที่เป็นข้าราชการก็ดีนะครับ ท่านผู้ชมที่เป็นพนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านผู้ชมที่มีสิทธิ์บัตรทอง ถ้าอยากจะรักษา โควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลเอกชนก็สามารถ ไปโรงพยาบาลเอกชน ตามที่เอ่ยชื่อมานี้ ได้ครับ เพื่อเป็นการ ลดความแออัดของโรงพยาบาลรัฐนะครับ และเพื่อความสะดวกในการเข้าถึงบริการด้วย ก็สำหรับคลิป ค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ